ตอนนี้ครับ Teeri ก็ปรับใหม่นะครับผมก็เลยจะเอาแรงที่สุดของ Teeri ครับมาเล่นให้ดูครับและเกมนี้ก็เป็นเกมที่ผมเล่นบน stream นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเกมนี้จะเป็นยังไงไปดูกันเฮ้ย เอาละครับเกมนี้ครับก็ rank ประมาณ ยี่สิบสามสิบ ดาวนะครับเล่นกับคนดูนะมาดูกันว่าจะเป็นยังไงครับ เริ่มเกมกันแล้วครับผมก็เล่นเป็น Teeri นะฮะ เห็นคนดูบอกว่ามัน buff ทำให้ต้นเกมเก่งขึ้นนะครับผมก็ยังไม่ได้อ่านเหมือนกันว่าต้นเกมเก่งขึ้นยังไงบ้าง มาถึงก็เข้าเลนครับไม่มีอะไรแต่เกมนี้ความซวยคือผมยืนชนกับโจ๊กเกอร์นะผมก็เคลียร์ creep ไปก่อนครับค่อยๆเคลียร์ฮะลองเคลียร์เคลียร์ดูผมเอา rune เป็น Rampage มานะครับโดนยิงไปนัดหนึ่งครับ ผมจากนั้นผมก็มาตีนกฮะ ถ้าในบรรดา carry เนี่ยโจ๊กเกอร์นี่น่าจะเป็นตัวที่น่ารำคาญที่สุดแล้วนะครับ ผมพยายามเอานกครับแล้วผมก็ได้นกครับแล้วผมก็ลอง trade ดูกับโจ๊กเกอร์ครับแล้วกด heal สู้ขึ้นมาอยากรู้ว่าพอมันปรับมาใหม่เนี่ยมันจะสู้โจ๊กเกอร์ได้ไหมแต่ว่าความโจ๊กเกอร์มันก็โจ๊กเกอร์จริงๆครับผมสู้ไม่ได้ครับคือแต่อยากลองห้าวนะอยากลองห้าวดูว่าเป็นยังไงแต่ก็ได้รู้แล้วว่าโจ๊กเกอร์ยังไงมันก็คือโจ๊กเกอร์สู้ยากจริงๆครับโดนไปก่อนครับศูนย์หนึ่งครับแต่เกมนี้ชิวๆครับคนดูแบกอยู่แล้วแต่ไหนๆครับ Teeri ก็ปรับใหม่นะครับผมก็เลยคิดว่าจะมาลองเล่นเป็นแรงที่สุดของ Teeri นะครับ item ก็น่าจะมีแบบเป็นทางเอ่อ Talon นะครับกรงเล็บอะไรประเภทนั้นครับแล้วผมก็ขึ้นเป็น War Boots มาครับมีเอเลนดอร์มาอยากลองต่อต่อดูเหมือนกันว่าจะเป็นยังไงชิ้นแรกก็จะขึ้นเป็น Talon นะครับนี่ฮะยืนเรียงอันนี้ครับขอตอดยิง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 หน่อยครับโอ้โหแต่ว่ามันไม่ได้จริงๆครับมีพี่แก๊กกำลังเข้ามาปิดครับแต่อ้อยทำไมยืนนิ่งอย่างนั้นโอ้ยผมเพิ่งเห็นนะว่าอ้อยยืนนิ่งยืนนิ่งทำไมวะน่ะและดึงมาเอ้ยไม่โดนครับแก๊ก ผมว่าโจ๊กเกอร์ไงก็เป็นตัวที่น่ารำคาญนะครับ ก็ค่อยๆฟาร์มไปก่อนครับสำหรับต้นเกม โดนยกไปทีหนึ่งครับเคลียร์ creep กันต่อไปครับ ตรงนั้นตรงมังกรครับเหมือนจะมีเหลืองครับมันเยอะเกินไปนะเราไปเอาไม่น่าได้ถ้าจะไปก็ต้องไปทั้งหมดแต่เมื่อกี้น่าจะหิว creep กันหมด แต่เอเลนดอร์ครับพยายามที่จะเข้ามาตัด blue แล้วผมเข้าไปแย่ง blue แล้วไม่ได้ด้วยโอ้โหแก๊ก flick มาดูดอะไรตรงนี้ ผมพยายามที่จะซอยซอยอยู่ครับและคิกซี่โดนดึงไปกลางวงครับช่วยไม่ได้แต่พี่หมึกมาปิดข้างหลังผมพยายามยิงจากตรงนั้นแล้วยกได้อย่างสวยแล้วตอนนี้ครับซอยอยู่ซอยอยู่แล้ว flick ไปครับเก็บเอเลนดอร์ได้มาหนึ่งครับแล้วตอนนี้ครับผมพยายามที่จะยิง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 โอ้โหแต่มันยังไม่เข้าครับ damage น้อยเหลือเกินแต่ตรงนี้ครับโจ๊กเกอร์อยู่คนเดียวแต่ผมอยู่กันสองตัวแต่คิกซี่ต้องหนีไปก่อนแต่ผมว่าผมน่าจะ trade แพ้ตรงนี้เรียบร้อยครับ โอ้โหโจ๊กเกอร์นี่มันโจ๊กจริงๆว่ะพลังในการแบบ trade ตัวตัวอะไรอะไรแบบนี้เก่งมากเลยนะครับ เดอะเป็ดขอแนะนำพ่อมด Clever Pay บริการเติมเกมที่สายเปย์เกมวางใจที่สุดในตอนนี้ การันตีจากผู้ใช้บริการจริงมากกว่า สามแสน คน สะดวกรวดเร็ว พร้อมให้บริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง โปรโมชั่นจัดเต็ม พร้อมโค้ดส่วนลดสำหรับคนดูช่องเดอะเป็ดนำไปใช้ลดเพิ่มได้อีก เปย์ให้คุ้ม เปย์ให้ฉลาด ต้อง Clever Pay เท่านั้น อย่าลืมใช้โค้ดเดอะเป็ดกันเยอะๆนะครับ เขาจะได้สปอนต่อผมไปยาวๆ ดูจากในเกมผมก็เพิ่งมาเห็น in game ผมจริงๆนะว่าผมก็ไม่ค่อยทำอะไรนะนอกจากฟาร์มหาเงินนะครับแต่น่าจะเป็นหน้าที่ carry โอ้โหแต่โดนดึงไงเนี่ยต้อง flick ออกมาก่อนครับ และพี่หมึกครับแทงให้ครับผมก็ซอยซอยไปครับซอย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 และได้มาครับและตอนนี้ได้ทารอนมาแล้วด้วยครับเอาพี่โจก็พยายามที่จะเอาพี่หมึกครับผมพยายามจะจะยิงสู้ยิงสู้ยิงสู้แต่อือ นี่ขนาดโจ๊กเกอร์มันดูเสียเปรียบเยอะมากเลยนะแต่มันก็ยังเอาผมตายได้ครับดีที่ดอกสุดท้ายผมครินะครับ ชิ้นต่อไปครับผมจะขึ้นเป็นกรงเล็บนะครับอันนี้จะเป็นเทคนิคลับของผมนะครับไม่ใช่เทคนิคลับแล้วกันเรียกว่าการออกของเฉพาะตัว ผมจะชอบตัวไหนที่ damage มันน้อยๆเนี่ยผมจะชอบขึ้นทารอนแล้วขึ้นกรงเล็บนะครับการตีไวของกรงเล็บเนี่ยมันจะช่วยเสริม damage ขึ้นมาอีกหน่อยทำให้ damage องค์รวมๆเนี่ยรีดออกมาได้เยอะนะครับก็ใครที่ชอบเล่นตัวละครที่เกิดยากๆลองใช้ step นี้ดูนะแต่อาจจะต้องเหมาะกับตัวที่ต้องออกกรงเล็บแล้วคุ้มนะ มีเอลดอร์ครับ กับโจ๊กเกอร์มีแกล็กมาด้วยครับพี่หมึกคอยบังไว้ให้อยู่ครับเป้าหมายของเราคือเคลียร์ creep ครับ โอ้แล้วมีพี่ฟอร์เรนครับเข้าไปลำครับแล้วมีการดูดจากแกล็กมาแล้วผมยิงฟรีอีสปอร์ตแต่สังเกต damage ผมไม่ค่อยจะมีเลยนะแต่ผมไปได้ kill ตัวหลังได้ไงไม่รู้นะฮะ แล้วพยายามที่จะเข้าไปยิงครับใส่ mage แล้ว mage โดนไป fight นี้ดูดีครับซอยซอยยิงยิงไปเฮ้ยผมว่าท่าหนึ่งมันดูใช้งานง่ายขึ้นปะ ไม่ไม่รู้เหมือนกันไม่ได้อ่านเหมือนกันว่าปรับอะไรบ้างแต่อันนี้น่าจะได้ป้อมบนครับ ข้างบนมีโจ๊กพยายามที่จะเข้ามาเคลียร์นะฮะแต่ว่าไม่ได้ครับและตอนนี้มีแกล็กมาครับ แกล็กเจอกับโอ้โหดึงผมโดนด้วย ได้กรงเล็บแล้วครับเดี๋ยวลองดูนะพอมีกรงเล็บแล้วเนี่ยผมรู้สึกว่ามันจะเล่นง่ายขึ้นนะครับดูการตีไวของเราครับ ผมว่ามันเป็น item ที่โกงนะสำหรับการต้นเกมนะอยู่ๆเราก็ตีเร็วขึ้นตั้งแบบ เจ็ดสิบแปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วตรงนี้ครับโอ้โหเพื่อนลำอย่างสวยแล้วผมก็เข้าไปยิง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 พยายามที่จะยิงใส่โจ๊กและโจ๊กตายลงไปครับแต่ยีน่าจะเข้าหาผมครับโดดออกมาก่อนนะครับไม่งั้นเดี๋ยวโดนใบไม่ได้หนีนะชิ้นต่อไปก็จะขึ้นเป็นดาบคริครับเวลาเราเล่นตัวที่ต้องออก Rampage นะฮะก็จะขึ้นดาบครินะ แล้วตรงนี้ไปยืนให้มันดึงทำไมก็ไม่รู้นะ position นี่คือห่วยแตกมาก แต่ยังดีที่รอดมาได้ครับมีพี่หมึกคอยรับครับแล้วผมก็ตีตีซอยฟรีอีสปอร์ตและซอยฟรีอีสปอร์ตตายไปหนึ่งครับผม แล้วพยายามที่จะยิงป้อมยิงป้อมครับแต่ว่าโอ้โหกระสุนมันเด้งไปโดนตัวหลังปะวะ ป้อมเลยยิงผมและตรงนี้เอเลนดอร์อืมเรามาไม่ทันครับอยู่ๆครับรู้ตัวอีกทีก็เจ็ดต่อสามแล้วสกอร์ครับ kill ไปเยอะเหมือนกันนะเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นลาดเขานะ นี่ครับแล้วก็ขึ้นเป็นดาบคริมาครับการเงินเริ่มไหลนะครับ damage เริ่มมาโอ้โห splash ทีเป็นพันเลยนะ มีพี่แก๊กมาครับอยากตอดนะครับ ตอดดู damage นิดหน่อยปึ๊บปึ๊บปึ๊บยิงไปนิดหน่อยครึ่งหลอดเลยฮะ มีเอเลนดอร์มาครับ โอ้โหแต่ตรงนี้เยอะเกินเยอะเกินอยาก test damage ไงแต่ว่าโอ้โหไม่ทันครับ โดนซีซี ห้าวไปหน่อยครับอันนี้ผมเพิ่งกลับมาเล่นนะครับหลายๆคนที่ติดตามผมก็น่าจะรู้ว่าช่วงนี้ไม่ค่อยได้เล่น RoV เลย ก็ หากเล่นขัดหูขัดตาไงก็โปรดให้อภัยกันนิดนึงนะครับขอเวลาหน่อย อ่ะชิ้นต่อไปครับผมจะขึ้นเป็น Morning Star นะครับก็ช่วงอยู่ในช่วงสิบนาทีละการเจาะเกาะก็ต้องเริ่มเข้ามาได้ละ จะเลือกเปิดมังกรเลยหรือเปล่าแต่ตรงนั้นครับเหมือนจะมีการบวกกันเกิดขึ้นแล้วผมพยายามที่จะเข้าไปโอ้โหแต่อ้อยละลายเลยครับ แทบไม่ได้เล่น แต่ฟอร์เรนแยกดันอยู่ฮะที่เลนขวาฟาร์มไหมครับหาเงินครับแกลกดึงมาไม่โดนใครครับผมพยายามที่จะตอดให้ splash ไปหาตัวหลังแต่แก๊กดูดไม่โดนผมแล้วผมยิงฟรีอีสปอร์ตอยู่อืม creep ไม่มีฮะ ยิงเอ็นดอร์ไปหนึ่งทีอุ้ยยิงทีข้อหนึ่งฮะเวลาติด cri ตอนนี้ item ก็ใกล้ที่จะแรงที่สุดแล้วนะครับดู damage ผมนะ ค่อนข้างที่จะใช้ได้เลยทีเดียว แต่ตรงนี้ครับเอเลนดอร์ครับผมพยายามเข้าไปยิงใส่เอเลนดอร์และเอเลนดอร์ต้องหนีสุดฤทธิ์ครับเพื่อหนีออกมาและตอนนี้ครับซอยใส่ทางด้านของโจ๊กเกอร์โจ๊กเกอร์เราจะตายแต่ว่าตรงนี้ครับอยู่กันเป็นหมู่คณะผมต้อง flicker ออกมาแล้วพยายามที่จะยิงใส่ทางด้านยีน่าแต่ยีน่าโอ้โห flick ใส่ผมครับผมตุยเลยฮะ และจังหวะนี้ครับเพื่อนเปิดมังกรเลยหรือเปล่า ผมก็เปิดมังกรไปเรื่อยๆมีแกล็กอยู่ข้างหลัง ยังไงไฟนี้เอนดอร์เข้ามาครับแต่มีคนโดดเข้าไปลำครับและตอนนี้ครับทางด้านยีน่าพยายามที่จะโดดเข้าหาผมผมก็พยายามซอยครับแต่ว่า โอ้โหมันไม่ได้จริงครับยีน่าถือเกินเรายังไม่มี Morning Star และตรงนั้นยังไงครับ มีการ fight เกิดขึ้นโอ้โหพี่ฟอร์เรนยังอยู่ฮะแล้วผม ulti ไปฉับฉับ กลายเป็นว่าเพื่อนสวยเฉย ตายแค่คลิกซี่ตัวเดียวฮะนี่เกมนี้คือไม่ต้องมีผมก็ได้นะ <laughs> แต่คนดูอยากดูแรงที่สุดของ Teeri ครับเดี๋ยวเราก็จะพยายามฟาร์มให้ให้แรงที่สุดเท่าที่ทำได้แล้วกัน แต่ตอนนี้ครับโอ้โหแล้วดูการ splash ผม นั่นคือการ splash ที่แบบ splash จาก creep ไปโดนคนนะคือแรงมากเลยนะ แต่ยีน่าพยายามที่จะล้วงผมครับโดนไปฮะ ฝากพี่หมึกที ผมไปไม่ถึงแล้วต้องเสีย flicker ครับ โอเคครับมีคนเก็บงานยีน่าให้แล้ว ผมก็มาตีดูดเลือดเล็กน้อยครับแล้วตรงนี้เหมือนจะมี fight เกิดขึ้นครับผมก็เข้าไป ปึ๊บพยายามที่จะซอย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 ใส่แก๊ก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 ตายครับและตัวหลังยังไง ตัวหลังยังไงโจ๊กเกอร์อืม รอดไปครับ เหมือนตอนนี้ผมจะบอกคนดูว่าให้ถอยก่อนนะครับเพราะว่าเกมเรานำละเราอยากจะได้แรงที่สุดของ Teeri ผมบอกคนดูว่าสตรีมเมอร์ต้องสามดางตอนนี้นี่ผมขาดแค่ดาบแดงนะผมต้องการดาบแดงนะถึงจะได้เห็นความแรงของ Teeri ผมว่า Teeri กับดาบแดงเนี่ยเป็นอะไรที่คู่กันมากๆเพราะว่าถ้าเรามีดาบแดงเนี่ยจังหวะมัน splash ตัวที่เลือดต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็จะเป็นอะไรที่แบบว่าสุดยอด และมุมนี้ครับผมจำได้ว่ามุมนี้น่าจะเป็นมุม Teeri เลย มีการยิงเข้ามาครับมีเพื่อนเข้าไปอ้อยตายอย่างไวแล้วผมยิงฟรีอีสปอร์ตครับและครับยีน่าล่วงลงไปครับพยายามที่จะเข้าไปยิงต่อแต่ฝั่งตรงข้าม skill ลงพื้นมันเยอะเกินครับ พยายามที่จะเข้าไปยิงครับยิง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 แต่ว่าโอ้โหโดนแก๊กดึงฮะคือผมว่ายังมันมันยัง มันยังไม่มีดาบแดงถ้ามีดาบแดงเนี่ยน่าจะดีกว่านี้ กลายเป็นว่า fight นี้เราตายหมดทีมครับ ไม่ดีแล้วฮะตายหมดครับ ยังดีที่เราทำ wave ไปเยอะนะ นี่ครับดาบแดงผมมาแล้วครับ แล้วก็อีกชิ้นหนึ่งนี่น่าจะเป็นโบเคนนะครับ นี่ล็อกเป็นโบเคนไว้นะ โอ้และโจ๊กเกอร์ครับพยายามที่จะเข้ามาแต่แปะใส่ทางหน้าฟอร์เรนเราไปก่อนครับผมก็ปาไปเพื่อเปิดช่องทางจะได้เห็นว่ามีตัวอะไรบ้างแต่ข้างล่างก็โดนลุมครับ ตรงกลางก็โดนบีบเข้ามานี่คิดผิดคิดถูกครับแต่ว่ามีเพื่อนโดดเข้าไปครับฟอร์เรนโดดเข้าไปแล้วผมจะเข้าไปยิงฟรีครับ อีสปอร์ตแล้วตีใส่แก๊กแก๊กพยายามที่จะดูดแต่แก๊กลงตายลงไปก่อนครับตอนนี้ครับมียีน่ามายีน่าโดนยกแล้วผมยิงฟรียิงฟรียิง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 เอ๋ย เก็บได้ไปสี่ตัวครับ fight นี้ damage เรานี่ แรงอะนะ ติดอยู่ที่ว่าจะได้ยิงหรือเปล่า แต่ถ้าจะให้แรงกว่านี้ต้องมีโบเคน พยายามหาเงินอีกนิดหน่อยแต่เหมือนกำลังจะมี fight ผมว่าผมต้องไป fight ว่ะผมปา ulti ไปก่อนครับเพื่อเปิดทาง นำล่องไปก่อนแต่มีคนแบบว่านัวนัวกันอยู่ ผมอยากเข้าไปเล่นด้วยแต่เพื่อนตายสามตอนนี้ครับผมเข้าไป splash ใส่แล้วดูช็อต splash ผมโอ้โห ไปดูภาพช้าอีกครั้งครับ splash ได้ไปสามตัวเลยครับ จากการที่เรามี damage ขนาดนี้ ขอ test item ต่อหน่อยฮะ ตอนนี้คือเป็นแรงที่สุดแล้วนะได้ตังระหว่าง fight พอดี พี่หมึกพยายามค้ำๆให้เราครับผมอยากได้ป้อมบนนะตอนนี้ ผมน่าจะได้ป้อมบนแล้วดูดูช็อตนี้ผมจำได้ละเดี๋ยวดูนะครับตอนผมตีป้อมครับ ปึ้ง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  หูยีน่าหายเลยครับ แรงสุดของ Teeri คือมันแรงมากครับ และตรงนี้ครับโอ้โหเข้ามาครับ ยิงไม่กี่ทีล่วงลงไปนอนและมีคนเข้าไปซัดข้างในครับ ช็อตนี้ผมก็กด ท่าสองไปยิง splash โอ้โหใส่ตายอืมตายสองตัวครับเรียบร้อยฮะ เกมนี้ครับแรงที่สุดของ Teeri จบลงไปแล้วครับ damage ในการชิ่งนี่คืออลังการงานสร้างมากก็เกมนี้ก็เป็นเกมท้ายของ stream ในวันนั้นนะครับผมฆ่าไปทั้งหมดสิบเจ็ดตัวนะฮะ ขึ้นมาเป็นยี่สิบเจ็ดดาวแล้วนะครับจากยี่สิบห้าทำ damage ไป สองแสนห้าหมื่น นะครับฆ่าไปสิบเจ็ดตัวครับแล้วเจอกันใหม่ครับคลิปหน้าครับอันนี้คลิปนี้ผมลองเอามาพากๆดูนะเอาเกมแบบย้อนหลังมาพากๆดูว่าจะเป็นยังไงนะครับผมคิดว่ามันอาจจะไม่ไม่เร้าใจมากแต่น่าจะดูแบบเพลินๆก็ยังไงก็คอมเมนต์บอกกันได้นะครับขอตัวก่อนครับบ๊ายบายเจอกัน